นั่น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 ช็อตช็อตเด็ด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 เข้าไปใกล้รถเจ้าเข้าไปใกล้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมีตาย
เอา มาแล้วมาแล้วได้แล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้หนูใหญ่หนูใหญ่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันนี่มุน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 ไง
โอ้
พอแล้วอีหล่าพอแล้วพอแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันมุนมุนสีลกคนยาก
โอ้โห
โอ้ยพอตู้มันเลย
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตัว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 
นะ เบิ่งแขนเบิ่งมือครับ สุดยอดครับพี่น้อง เอา
โอ้ยโอ้ยเอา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 เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
ครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยอย่าปล่อย มันสูน ปล่อยแล้ว ปล่อย
เออเรียบร้อย ผมอำลำบ่
ไปเดี๋ยว
<laughs>
ลืมมาลงเลยหนวดต้นนี่
ผมอำลำบ่ไม่เป็นไร
ต้นนี่ลืมมาลงเลยป้าเดียว เอ๊ะแต่นี่ตัวนี้ไหม
นักล่ามันหมานเลยว่ะ
มันมา นักล่า
หมานเด้อ
เดี๋ยวเกี่ยวกับเด็กข้าวเดียว ขายมีด เราของลงหาเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ จานดม Channel นะครับเด้อ มื้อนี้ มาหาไอ้นะครับ ไอ้ขังครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สร้างขังครับผม พามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
พามาหาหนู
หางหนู
สองอย่าง
กับอีหยังอีกมื้อแลงวันไล่หนูบ่
หมามาไล่หนู
หมา เอาหมาพานมาไล่หนู
หมาพันธุ์ไล่หนูครับ
โอเซ
เดี๋ยวช่วงค่ำๆพอกันอีกเทื่อนึงครับ
โอเคครับโอเค
ครับ
ครับผม
ได้หรอข้างดังอยู่บ่
บ่ เห็นหูบ่ เฮ้ยมันดมหูมันดมหู มันดมหู
โอ้โหเนาะบาดนี้เนาะ แม่นี่มันเตย
แม่นบ่ ฮะ
แม่นหูดีโอ้มันก็อยู่ไกลเนาะ
มันไก่น้ำมันเข้าหูติ
นี่นี่นี่ นี่เด้นี่ แม่นบ่ เข้าหู
เข้าหู
มันอยู่ไกลน้ำมีน้ำให้แล้วมีดีหนู
โอ้ยดีว่ะ เอาดมดมดม
แม่น สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งนั่นกัดทางไม้แม่นโลดนะมันกัดแถวนี้แม่น
อ่ะเอา แม่นบ่
เข้าแท้เด้แต่ว่ามันสิได้เฮาล่ะเฮามันอยู่ไกลน้ำ นี่ พุ่นมันได้ขวดนี่แม่นโลด มันได้เอาแนวนี้กัดทางไว้ทางหน้าพุ่น กัดลงไปพุ่นโอ้ยยอมใจมัน ตาเขาบอดทางเดียว พอตาพุ่น
เอาขวด
นี่ก็ไม่เงี้ย แต่แมวมันหาเที่ยวบ่
เอา ขวดขวด
แต่แมวเดี๋ยวไปหาใหม่มาแย่กัน
ขวด กินบ่ โอ้เอา
เดี๋ยวเอาไม่แย่กันมันแย่แบบ นี่เตยมาตัวเตย
โอ้เก่งคัก เอา
ว่าคำว่าเพื่อนมัน ไก่น้ำตายนี่ท่านมีน้ำอยู่ใกล้นี่
ทั้งไฮทั้งขดมันบ่
เออโอ้ยพวงดงเลยนี่ ตักน้ำสาดได้บาทเดียวหันแล้ว
เอากัดออกกัดออกห่างไว้กัดออก ขด โอ้เก่งครับหมาตัวนี้ เก่งครับหากินเก่งครับเอาคน ขุด ขุด
ใจมันก็ใจบางใจ มันไม่เปรี้ยวเลยหนูนี่
เห็นบ่
เขาหู้ลงมาจากแล้ว นี่โต้บ่เฮ้ย โต้ดำๆอยู่
เอาหุบเข้าไป
นะ บ่มีบ่ นะ
เก่งครับ
จะตามมาอีกบ่มันน่ะ
มา อยากเห็นโตมือนี่ <laughs> อยากเห็นโตแห้ง <laughs> เอา
มีน้ำตายเนี่ย มีน้ำตายเลยเหรอ มีน้ำเจอ ถ้าเขาหู้ลงเลยใคร มา ตมระวังระวัง บ่ง่ายเลยติ
เงิน
เข้าไปคือเอา
เข้าไปที่เขา ทางทีละ
ทางผิดติ ย่านมาจะเบิ่งไปเด้อ ไปตักน้ำอีกก็ อีกไกลด้วย
เพราะว่าพอละดิมันจิตใจขาดเลยดิ
ฮะ
พอละมันใจขาดหรอ หนูน่ะ มันขึ้นมาตั้งโดนนี่มันก็นั่งจ้องตากันอยู่กับหมาอยู่
บ่ โอ้นั่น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 ช็อตเด็ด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 เข้าไปใกล้รถเจ้าเข้าไปใกล้พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่ตาย
เอา มาแล้วมาแล้วได้แล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้หนูไงหนูไง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันนี่มุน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 ไง
โอ้
พอแล้วอีหล่าพอแล้วพอแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งมุนมุนมุนสีลกคนยาก
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ ยพอตู้มันเลย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะ
ตัว
เบิ้งแขนเบิ้งมือครับ สุดยอดครับพี่น้อง
ตู้ใหญ่มัน
โอ้สมกับความพยายามเลยดีครับ
ตัว
โอ้โห
ใหญ่เลย
เอ้ยรางวัลแกมาแล้ว
ไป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  ไปไปได้แล้วไปแล้วไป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 
ไปเลย สมกับรอคอยครับ
ไปได้แล้ว โอ้โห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  เดี๋ยว
สมกับรอคอยครับ
ไป
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดินทางหน้าตัว ไปล่างตัวหุ่นละ
ไป เกือบชั่วโมงครับตัวนี้
ไปแล้ว ไม่ได้กระต่ายแล้วบ่เหลือดอกเกือบชั่วโมง
เป็นแค้วหมด
ตัว
เสียบเสียบให้ครับหมากเสียมนะครับ
ปวดไป เตรียมใส่กัน้
โอ
มันจะเกือบโลอยู่บ่
เกือบโลครับเกือบโล
เกือบโลเนาะหนูตัวนี้ ตัว
สุดยอดครับ
ยอด
สมกับที่รอคอย
หูหางใหญ่เป็นใหญ่ ตัว
ไป
ไปก่อน
หมายหน้าครับ
แยก มันจ้องมันจ้องมันจ้อง มันจ้อง ถ้าคอยมาบ่ได้สิพุ่นอัดหูมัน จ้อง
<laughs> เอา
จ้องจ้องจ้อง
ลุย ลุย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 
ทาง เป็นทางไหน
นั่น นั่นนั่นนั่น นั่นใกล้แล้ว เอาปล่อยก่อน
เห็นน้ำบ่เห็นน้ำไปทางพุ่นบ่
บ่
ทางแม่มันไหม
บ่บ่
บ่เห็นติ โอ้ อัดทางนี้เลยนะ
เอา
บ่โดนบ่โดน บ่โดนบ่โดน มีทำนี่ล่ะ ทางไหน บ่เตียงบ่ยังเลยน้ำ เอาอยู่ บ่ออกบากไปเลย โอ้ยคนบ่เนาะ
ใช่ครับ
อิหยัง
เงา
อิหยัง
หนูหนูหนู
หนูอิหยัง
งูหนูหนูหนูเห็นแล้ว
หางหนูบ่
ให้มันจกเลย
มันหนูอิหยัง
ให้มันดมให้มันดมให้มันดม
หนูงู
หนูหนูหนู เดี๋ยวดูเบิ่งดมไว้เบิ่ง
หางมันบ่
เออเห็นหางแล้ว
เพราะว่างูเด้
ก็ยังหางหนูนี่
ฮะ
เอา ไปทั้งคุณแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นหางหยัง
นั่นนั่นหางอ่ะ
แม่นอยู่บ่
ให้มันดมมึง
เพราะว่างูหนูนี่ล่ะ เบิ่งกันนะดูดิ
มึงมาเอามา เอาไหมเอาไหม
ดีออกมากันได้ ว่าหนูกับหนูเสียกี่ต้มบ่
ว่ามัน
นั่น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 
นั่นน่ะหางยัง หางยัง
จังวะ หางหยัง หนูงูหนูหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไปหนูอีลงอี เบิ่งหน่อย มาตัวนี้ นี่หยัง
นั่นน่ะหนูงูอ่ะหนูนี่
เอ้ยก่อนฮะ
หนูนี่น่ะ
จังวะเนาะ เบิ่งอี
เอาอีกคนลงอีก
นี่เบิ่งดะเบิ่งหมากระจ้องบ่นี่เห็นไหม
นั่นน่ะจริง นี่ยังตัวยัง
ฮะ
ตัวยัง
จังวะ
ตัวยัง
เห็นแต่หาง
นั่นนั่นเห็นตัวแล้ว
งู
ฮะ
หนู นี่
งูหรือหนู
จักเอา เห็นแต่หางบ่สุดเทื่อนี่ นี่
ซับหางไง
ฮะ กูกูเลยอ่ะนั่น เออหนูหนูเดี๋ยวไปทางผมทางผมทางมา
เฮ้ยหนูหนูหนู เอา
เดี๋ยวไปทางผมเด้เพราะว่าข่อยสิไล่ทางนี้
เอาเลยกัดมัน
นี่นี่
จัดการมัน
มันขึ้นไว้ มันขึ้นไว้
มันจะขึ้นพุ่นบ่เอาคาบคาบ คาบ
แม่นอี
คาบ ห้องแล้วอูดอูดแล้วเอา คาบคาบซิด เอา คาบซิดเลย
โอ้
คาบซิดเลย ฮะ
เขียวที่มุนเลย
กัดงาไหม กัดงาไหมขาดพดเลย
เขียวที่มุนเลย ที่มุนเขียวที่ ขึ้นไว้ ขึ้นไว้ มึง จะบังทางผีไปเด้อ เต้
หนูครับหนูพี่น้อง พอแล้วครับ
นะคุณเต้
เอาปิดแก้วทั้งสองเลย เอา ครับพอ มาเอาอีนี่มาเอาข้างนี้เร็ว พี่น้อง
เบิ่ง
มากับเก่งเข้ามา มันออกไปพุ่นแล้วเด่น
ฮะ
ออกไปทางพุ่นละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตรงนี้เบิ่งก่อน มาก่อนออกมาก่อน มาก่อน ก่อนมาก่อน ไม่กัด
เสียงหนูห้องเอียกเอียก
เอา
เอา
เอาไปมา
กราบคว้าลงมา
มากัดหนู
ได้บ่ล่ะ
กัดมา
หนูสิกัดหมาหรือหมากัดหนู
เอามา
เอาครับ
เอาได้แล้วเอาพอแล้วพอแล้ว
ได้แล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อย จับเจอแล้ว ปล่อยอย่าปล่อย ศูนย์ ปล่อยแล้ว ปล่อย
เรียบร้อย
โอ้
ใส่แก้ ได้แล้วครับ ตัวที่สองครับมื้อนี้
สองไป
โอ้เอาจนได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความ
สำเร็จที่นั่น
ตัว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 
ขนาดพันกับบ่ยอมแพ้กันนะครับ ครับต่อไปครับ เดินต่อไป ไปลูกน้อง ไป
สองตัวครัวเครื่องหม้อ แย่งกินฮอดมือเอื้อนคนใช้ก็ได้ ออกทางผีเลยขึ้นไปเลย นี่ออกอยู่
ผัดเครื่องขัวหนูกันครับ
เอาทางผีนะ เอาทางผีนะ เอาทางผี
หนูสองตัวนี่
ตัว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 
ไปกินหมดนะเขา เป็นผัก
เป็นผักขาดที่เขา ถูกเชฟมาเอง
รวนผักรวน
วัน ขาดที่เขา หอมเนื้อ หอมเป็นหอมนะ
หอมเป็นหอม
ตัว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  เขาหนูอยู่ป่ะ
ข้าวบ่
ข้าวอ่ะข้าวแก้ข้าวจังหน่อย
แก้ แก้ข้าวครับ
แก้ข้าวจังหน่อย โอ้
โอ้โห แน่นอนนี่เลย
แน่นอนอยู่ดี
โอ้โห ครับ
หอมเป็นหอม ตัวเป็นยังว่าขัวเด็กแต่นี่ก็เวลาเท่าไหร่4 ทุ่มป่ะ
โอ้
4 ทุ่ม5 ทุ่ม 4 ทุ่ม5 ทุ่มตอนนี้
ตับบ่
กินเด็ก
ตับ
เจ้าบ้านเนี่ยนอนฝันตื่นแล้วตื่นอีก
<laughs>
ทางมื้อนึงว่าถึงกินข้าวหัวหนู โต
<laughs>
หอมคนหอมเด้บัดนี้
ส่วนหนึ่งเติมน้ำ ถ้าขัวฟืนนี่มันสิ
อืม
สุกทั่วถึง
โอ้ยบ้านเป็ดตัวหนึ่งเนาะ ตัวใหญ่ให้ สองตัวบ้านเป็ดตัวหนึ่งเกือบ มันสิโลกว่าหมดนี่
โอ้ยโลกว่า
โลกว่าเนาะสองตัวนี่
แม่น
โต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  อ้าวคือหอมจังเหรอปาดที่โต
ขัวเครื่องก่อน ขัวเครื่องซะก่อนมันจั่งหอม
เออ โอ้ย บ่แม่นตาต่างซ่อมโทรศัพท์ตัวนี่เฮ็ดกับข้าวก็เก่งตัวนี่แหม โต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  หากินก็เก่ง
ก้อยเรียกว่า
ไปกิน
เป็นทุกอย่างก้อยกุ้งก็ได้
ไปกิน เออไปกินย้อนหมาเนาะ
<laughs>
<laughs> กินย้อนหมา แต่ว่าคนบ่ผ่านบ่ อืม อืม
โอเคครับ
อืมโอเค เออ มันขอไง
เอา ปั้นเขาใส่เบิ่งกันนะ
ว่าไง อ
เป็นจั่งใดยำคืวมๆน่ะ
ม ขาดอย่างเดียว
แทนหยัง
ขาดคนป้อน
โอ้ย หามาทีหลังผู้สาวก็ได้
<laughs> อุ้ยแซ่บแซ่บเลย
เอามา
อือฮึ
มีเพกันนะ
เฮ้ยบ่
มีเพอีก
อันนี้กระเทียมดอง
เอายำควม
อือฮึ
อันนี้มันยังไง
อันนี้ใส่มัน
ใส่
ใส่มันลองมึง
ผมอำลำน่ะดิ
เอาอืม อืม ขาวอยู่ขาวอยู่ลองไหมมันขาวขาว
แก้ข้าวบ่เอาแก้ข้าว
ขาวขาวนะ อือฮึ แซ่บร้านขาวอยู่